ข้อความจากไธมัส กลุ่มผู้เชี่ยวชาญปรมาจารย์ที่ขึ้นสู่สวรรค์ โดยแดเนียล สแกรนตัน เรื่องลูกผสมและคุณ พรพวกเราคือไธมัส เราคือกลุ่มของปรมาจารย์ที่เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ เราเห็นคุณบนโลกนี้ คุณใช้ชีวิตและค้นหาความสุขและความจริงของคุณ และเราพยายามให้คำแนะนำคุณอย่างดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่เราก็รู้ด้วยว่าคำแนะนำที่ดีที่สุดที่คุณนั้นจะได้รับนั้น มันมาแบบเรียลไทม์และมันมาจากภายในตัวคุณ เรารู้ว่าคุณมักจะถูกตัดขาดจากคำแนะนำภายในนั้น ไม่ว่าจะโดยการเลือกหรือว่าเพราะคุณนั้นถูกดึงความสนใจจากบางสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในโลกที่ดูเหมือนสำคัญกว่ามาก แน่นอนว่าคุณนั้นถูกสอนตั้งแต่ยังน้อย ตั้งแต่คุณอายุยังน้อยให้เห็นคุณค่าของสติปัญญามากกว่าสัญชาตญาณ และสิ่งที่คุณนั้นอยากที่จะทำในตอนนี้ ก็คือการเห็นคุณค่าของทั้งสองอย่างโดยเท่าเทียมกัน มันเป็นความคิดที่ดีที่คุณนั้นจะใช้ความคิดอันทรงพลังของคุณกับสิ่งที่พวกเขานั้นตั้งใจไว้ และมันก็เป็นความคิดที่ดีที่จะใช้สัญชาตญาณอันทรงพลัง เพื่อที่จะนำทางคุณไปในทิศทางที่จะพาคุณนั้นไปยังจุดที่คุณต้องการไปในที่สุด ปัญหาที่คุณเผชิญในการปรับสมดุลของทั้งสองก็คือ จิตใจของคุณนั้นสามารถที่จะเอาชนะสัญชาตญาณของคุณได้ เพราะว่ามันถูกประเมินค่าสูงเกินไปในสังคมของคุณ ดังนั้นมันจึงดูสมเหตุสมผลที่จะทำสิ่งที่เคยใช้ได้ผลมาก่อน แทนที่คุณนั้นจะลองทำอะไรใหม่ๆ เพียงเพราะคุณนั้นรู้สึกว่าจะต้องก้าวไปในทิศทางนั้น แต่ตอนนี้คุณไม่จำเป็นต้องแก้ไขมันมากเกินไปสำหรับรายการทางด้านสังคมที่ทำให้คุณนั้นหลุดพ้นจากสัญชาตญาณของคุณ แต่คุณต้องการที่จะแก้ไข คุณต้องการที่จะดูว่าคุณนั้นจะเข้าถึงภูมิปัญญาที่คุณมีในตัวคุณได้มากขึ้นได้อย่างไร และใช้ร่วมกับสติปัญญาของคุณ ซึ่งจะช่วยให้คุณนั้นปฏิบัติงานและแก้ไขปัญหา และดำเนินการแก้ไขปัญหาได้ แต่การนำทางจากภายในนั้นมาหาคุณเสมอ และบุคคลที่มีความสมดุลทั้งในใจและในใจ ก็มองเห็นได้ง่าย เพราะว่าพวกเขานั้นมีชีวิตที่สวยงาม พวกเขามีความสุข พวกเขามีความสนใจมากมาย พวกเขาเคลื่อนไปในทิศทางของความสนใจเหล่านั้น และพวกเขาก็มีมิติที่5โลกใหม่มากๆ และเด็กลูกผสมนั้นจะแสดงให้คุณเห็นว่าการมีศูนย์กลางของสติปัญญาและก็อารมณ์ที่ผสมผสานกันอย่างลงตัวนั้นเป็นอย่างไร เด็กลูกผสมนั้นได้รับคำแนะนำจากทั้งสองคน และหลายท่านก็ได้รับข้อความนี้ที่มีลูกผสมและจะได้รับประโยชน์อย่างมากจากการพบปะกับพวกเขาในด้านของเนื้อหนังทางด้านกายภาพ มันเป็นเรื่องที่ดีสำหรับพวกคุณทุกคนที่จะรู้ว่าคุณนั้นได้มีส่วนใช้ชีวิตกับสิ่งมีชีวิตที่มีการสั่นสะเทือนสูง ซึ่งมีความสมดุลและมีความสามารถมากมายที่จะสอนมนุษยชาติ ตอนนี้ผู้คุณที่อยู่ในร่างกายมนุษย์ ก็มีความสามารถในการสอนเพื่อนมนุษย์ได้มากมายเช่นกัน และคุณก็สามารถที่จะเริ่มต้นด้วยการปรับสัญชาตญาณของคุณให้สมดุลกับสติปัญญาของคุณ และแสดงให้คนอื่นเห็นว่าสิ่งมีชีวิตในมิติที่5หรือโลกใหม่นั้น มีหน้าตาและความรู้สึกเป็นอย่างไร คุณสามารถที่จะแสดงให้เพื่อนมนุษย์เห็นว่า มิติที่5หรือโลกใหม่ยุคทองนั้นทำงานอย่างไรในโลกนี้ และคุณสามารถเข้าใกล้กับการสั่นสะเทือนสูงของลูกผสมของคุณมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อที่จะนำมาซึ่งการกลับมาพบกันอีกครั้ง ที่ผู้คนหลายคนนั้นตั้งตาที่รอคอยมานานบนโลกใบนี้ นั่นคือทั้งหมดที่สำหรับตอนนี้ พวกเราคือไทมัส เราเป็นกลุ่มของปรมาจารย์ที่เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ และเราอยู่กับหมู่พวกคุณเสมอ โดย Boos Day